สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนนะคะในหน่วย ของสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ วันนี้เนี่ยครูจะเรียนในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการนะคะ โดยที่เราจะเรียนเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องปัจจัยการผลิตนะคะ จะเห็นว่าในภาพที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างเนี่ยจะเกี่ยวกับสินค้าใช่ไหมคะ มีทั้งรถยนต์ มีทั้ง น้ำหวานนะคะ ชาเขียว อิชิตัน มีพวกเครื่องเขียนต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสินค้าที่นักเรียนไปซื้อมาจากร้านค้าใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยมีปัจจัยการผลิตอะไรบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าปัจจัยการผลิตที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องของอะไร ทีนี้นะคะก่อนจะถึงเรื่องปัจจัยการผลิตนะคะเรามารู้ความหมายของการผลิตสินค้าก่อนนะคะซึ่งครูได้ให้ความหมายไว้นะคะ การผลิตหมายถึงการนำเอาปัจจัยการผลิตนะคะซึ่งได้แก่ที่ดินทุนแรงงานและผู้ประกอบการนะคะเอาไปทำอะไรเอาไปผ่านกระบวนการผลิตหรือว่ากรรมวิธีในการผลิตนะคะจนกระทั่งออกมาเป็นสินค้าหรือในรูปแบบของบริการสำเร็จรูปนะคะอะไรบ้างที่เป็นบริการก็อย่างเช่นบริการร้านตัดผมบริการร้านซักรีดเสื้อผ้าร้านเสริมสวยนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นบริการนะคะจะไม่เป็นในรูปของสินค้านะคะแล้วเราเอาสินค้ากับบริการนั้นไปไหนนะคะผู้ผลิตก็ผลิตออกมาเพื่อให้สนองต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะคำว่าผู้บริโภคเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือผู้ที่ซื้อสินค้านั่นเองนะคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประเภทของปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้างที่ครูพูดถึงเมื่อกี้นะคะ มีหนึ่งก็คือที่ดินนะคะที่ดินหรือว่าแหล่งทรัพยากรตามธรรมชาตินะคะที่ดินเนี่ย จะหมายถึงบนพื้นผิวดินนะคะเรายังไม่นับรวมสิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ใต้ดินด้วยนะคะซึ่งเราสามารถนำมาใช้เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งในการผลิตสินค้าได้อย่างเช่น แร่ธาตุใช่ไหมคะที่อยู่ใต้ดินหรือพวกน้ำพวกป่าไม้นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจัดอยู่ในประเภทของที่ดินนะคะ ต่อไป ประเภทที่สองนะคะก็คือทุนต้องประกอบไปด้วยทุนทุนในที่นี้นะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินอย่างเดียวนะคะแต่หมายถึงเครื่องมือต่างๆที่มนุษย์สร้างนะคะเพื่อทุ่นแรงในการผลิตนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือเครื่องจักรที่ ใช้สำหรับผลิตสินค้านะคะทดแทนการใช้กำลังคนเพราะว่าถ้าเราใช้กำลังคนอย่างเดียวในการผลิตสินค้าเนี่ยอาจจะทำให้ใช้เวลาเยอะพอสมควรในการผลิตนะคะแล้วก็ผลิตสินค้าออกมาในจำนวนที่น้อยนะคะแต่ถ้าเรามีเครื่องจักรหรือเครื่องมือที่เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะการผลิตสินค้าเนี่ยก็จะสามารถผลิตได้รวดเร็วแล้วก็ใช้เวลาไม่นานและที่สำคัญก็คือผลิตได้ตามจำนวนเยอะนะคะที่เราจะเอาไปจำหน่ายนะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยอนอกจากเครื่องมือนะคะก็อาจจะมีเงินทุนก็เป็นไปได้นะคะต่อไปแรงงานนะคะแรงงานก็คือถ้าพูดง่ายๆก็มาจากกำลังของคนนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างนะคะซึ่งในที่นี้แรงงานแต่ละ โรงงานเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นหลายๆแผนกใช่ไหมคะอย่างเช่นการ ฝ่ายผลิตฝ่ายบรรจุ ฝ่ายออกแบบนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มาจากกำลังคนนะคะเรานับว่าเป็นแรงงานซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งในการผลิตสินค้านะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งข้อนะคะปัจจัยการผลิตก็คือผู้ประกอบการนะคะผู้ประกอบการก็คือผู้ที่นำเอาที่ดินทุนแรงงานนะคะมาใช้ ในการผลิตสินค้านั่นเองนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าผู้ประกอบการเนี่ยอ้าวถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมผู้ประกอบการก็คือเจ้าของโรงงานนั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นร้านค้าผู้ประกอบการก็คือเจ้าของร้านค้านะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะคะจะเป็นการอธิบายประเภทของปัจจัยการผลิตว่ามีอะไรบ้างนะคะ พร้อมแล้วยังคะที่จะดูวิดีโอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าจะเป็นวิดีโอที่ไม่ยาวมากนะคะจะเป็นวิดีโอที่สั้นๆแต่เนื้อหานะคะจะสามารถนำไปทำในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ เรื่องปัจจัยการผลิตกันนะคะ แต่ก่อนจะเริ่มเรียน นักเรียนเคยเห็นกระเป๋าแบบนี้ที่ไหนกันบ้างคะ มาค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปดูกันเลยว่า กว่าจะมาเป็นกระเป๋าใบหนึ่งจะต้องมีขั้นตอนและกระบวนการในการผลิตอย่างไร ตามครูมาเลยค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นกระเป๋าใบนี้ จะต้องมีที่ดินสำหรับการตั้งโรงงานในการผลิต และมีทุนในการทำกระเป๋า เช่น หนัง เครื่องมือ เครื่องจักร เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแรงงานที่ใช้ทั้งแรงกายและความคิดในการผลิต มีเจ้าของกิจการหรือเจ้าของโรงงาน นั่นก็คือผู้ประกอบการ ซึ่งทั้งหมดนี้เรียกว่าปัจจัยการผลิตค่ะ มาฟังครูกันดีกว่าว่าปัจจัยการผลิตแต่ละประเภทเป็นอย่างไร ปัจจัยการผลิตหรือทรัพยากรการผลิต หมายถึงสิ่งที่นำมาใช้ประกอบในการผลิตสินค้าและบริการ แบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ ที่ดิน แรงงาน ทุน และผู้ประกอบการ เรามาดูปัจจัยการผลิตประเภทแรกกันเลยนะคะ หนึ่ง ที่ดิน ที่ดินคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เช่น น้ำ ป่าไม้ แร่ธาตุ ความหมายของคำว่าที่ดินในทางเศรษฐศาสตร์จะกว้างกว่าที่ใช้ทั่วไป กล่าวคือ ในการผลิตภาคเกษตรนั้น เราจะใช้ที่ดินในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ แต่ในภาคอุตสาหกรรมจะใช้ที่ดินเป็นที่ตั้งโรงงานเก็บสินค้า นอกจากนั้น ที่ดินยังมีความหมายถึงทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นเหนือพื้นดิน เช่น น้ำ สัตว์น้ำ ป่าไม้ และสัตว์ป่า ภายในดิน เช่น แร่ธาตุ และต่ำกว่าระดับพื้นดิน เช่น ก๊าซธรรมชาติ น้ำมันดิบ เป็นต้น ผลตอบแทนจากการใช้ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ เรียกว่า ค่าเช่าค่ะ สอง ทุน ทุนคือสิ่งที่มนุษย์ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆโดยตรง เช่น เครื่องมือ เครื่องจักร และอุปกรณ์ทุกชนิดที่ใช้ในการผลิต รวมถึงอาคาร โรงงาน และสิ่งก่อสร้างทุกชนิดที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในการผลิต โดยทุนแบ่งออกเป็นสองประเภท ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงินทุน คือ สื่อกลางที่นำไปซื้อทุนที่แท้จริง เพื่อนำมาผลิตสินค้าอีกต่อหนึ่ง ในทางเศรษฐศาสตร์ เงินทุนจึงไม่ใช่ทุนที่แท้จริง เพราะไม่สามารถผลิตสินค้าได้โดยตรง สอง ทุนแท้จริง คือ สิ่งที่ใช้ผลิตสินค้าและบริการโดยตรง เช่น ทุนทางเกษตรกรรม ได้แก่ เครื่องมือ เครื่องใช้ทางการเกษตร ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง ทุนทางอุตสาหกรรม ได้แก่ อาคาร โรงงาน วัตถุดิบ เครื่องจักร รถยนต์ ทุนทางพาณิชยกรรม ได้แก่ เครื่องสำนักงาน อาคารพาณิชย์ ร้านค้า อุปกรณ์อำนวยความสะดวก เป็นต้น ผลตอบแทนจากการใช้ทุน เรียกว่า ดอกเบี้ย สาม แรงงาน แรงงานคือ การใช้แรงกายบุคคล หรือกำลังความคิด เพื่อก่อให้เกิดผลผลิตขึ้น แรงงานในการผลิตแบ่งออกเป็นสามประเภท ดังนี้ค่ะ หนึ่ง แรงงานที่ไม่มีทักษะ เป็นแรงงานที่ใช้กำลังเพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องมีความรู้ หรือไม่ต้องฝึกทักษะ ไม่ต้องมีความชำนาญมากนัก เช่น งานแบกหาม งานขุดดิน งานขนดิน สอง แรงงานกึ่งทักษะ เป็นแรงงานที่ต้องฝึกฝน หรือมีความรู้อยู่บ้างเล็กน้อย จึงจะสามารถทำได้ เช่น ช่างปูน ช่างไม้ และช่างเครื่องยนต์ และ สาม แรงงานที่มีทักษะ เป็นแรงงานที่ได้รับการศึกษา และต้องมีฝีมือในการทำงาน จึงจะสามารถทำงานประเภทนี้ได้ ได้แก่ แพทย์ พยาบาล วิศวกร นักกฎหมาย และนักบัญชีค่ะ ผลตอบแทนที่แรงงานได้รับ เรียกว่า ค่าแรง ค่าจ้าง หรือเงินเดือนค่ะ สี่ ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการคือ ผู้ที่นำที่ดิน แรงงาน ทุน มาดำเนินการผลิตสินค้า และบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการผลิต และยอมรับความเสี่ยงในธุรกิจของตนได้ นอกจากนี้ยังต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจว่าจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร และผลิตเพื่อใคร ผลตอบแทนที่ผู้ประกอบการได้รับ เรียกว่ากำไรค่ะ สรุปคือ ปัจจัยการผลิตจะได้รับผลตอบแทน ดังนี้ หนึ่ง ที่ดิน ได้รับผลตอบแทนเป็น ค่าเช่า สอง ทุน ได้รับผลตอบแทนเป็น ดอกเบี้ย สาม แรงงาน ได้รับผลตอบแทนเป็น ค่าแรง ค่าจ้าง หรือเงินเดือน สี่ ผู้ประกอบการ ได้รับผลตอบแทนเป็น กำไรค่ะ สำหรับวันนี้ครูจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะเด็กๆ
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนะคะ ก็สรุปไว้ง่ายๆใช่ไหมคะว่าปัจจัยการผลิตมีสี่อย่าง ที่ดิน ทุน แรงงาน และผู้ประกอบการนะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนไปเอาแบบฝึกหัดวิชาสังคมนะคะ ขึ้นมาของป .ห้า หน้าปกจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วลูกเปิดหนังสือหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ อ่าให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราจะใช้แบบฝึกหัดในหน้า ยี่สิบเก้า และหน้าที่ สามสิบ นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำในหน้า ยี่สิบเก้า กันก่อนนะคะ อ่าทีนี้ในหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเริ่มทำข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ จะมีสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในกรอบสี่เหลี่ยมข้างบนเนี่ยที่มีภาพของผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมคะ อ่า นั่นคือ เจ้าของโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านสถานการณ์พร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าคุณดินเป็นเจ้าของโรงงานผลิตกระเป๋า มีพนักงานตัดเย็บ ยี่สิบห้า คน มีพนักงานขนส่งสินค้า สิบ คน จักรเย็บผ้า ยี่สิบห้า หลัง รถขนสินค้า ห้า คัน โดยโรงงานของคุณดินตั้งอยู่บนที่ดินเนื้อที่ ห้า ไร่และใช้เงินทุนทั้งหมด สิบ ล้านบาทนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าครู ในขณะที่ครูอ่านใช่ไหมคะ ก็จะมีเส้นที่เป็นสีสีขึ้นขีดอยู่ข้างใต้ใช่ไหมคะ แล้วครูก็จะแบ่งสีชัดนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนได้จำง่ายนะคะ เขาบอกว่าคุณดินเป็นเจ้าของโรงงานผลิตกระเป๋านะคะ คุณดินที่ครูขีดเส้นสีแดงเนี่ย นักเรียนว่าเป็นปัจจัยการผลิต ประเภทไหนคะ ที่ดินทุนแรงงานและผู้ประกอบการ นะคะ อ่ะ ลองคิด อ่า คุณดินนะคะ เป็นเจ้าของโรงงาน ก็แสดงว่าข้อนี้เนี่ย คุณดินจะต้องเป็นผู้ประกอบการ เห็นไหมคะ ครูก็เลยขีดเส้นสีแดงไว้นะคะ แล้วเขาบอกว่ามีพนักงานตัดเย็บ ยี่สิบห้า คน พนักงานขนส่งสินค้า สิบ คน ที่ครูขีดเส้นสีฟ้า สองเส้นนักเรียนคิดว่าเป็นประเภทไหนคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นประเภทของแรงงาน เห็นไหมคะ มีพนักงาน ยี่สิบห้า อยู่ฝ่ายตัดเย็บ แล้วก็ฝ่ายขนส่งสินค้า สิบ คน รวมเป็น สามสิบห้า คน เพราะฉะนั้นแรงงานในโรงงานนี้เนี่ย อ่า มีอยู่ประมาณ สามสิบห้า คนนะคะ ต่อไปจากเย็บผ้า ยี่สิบห้า หลัง รถขนสินค้าทั้งหมด ห้า คันนะคะ แล้วก็มีต่อนิดนึงด้านล่างก็คือว่าใช้เงินทุนทั้งหมด สิบ ล้านบาทนะคะ ที่ครูขีดเส้นสีส้มๆ เป็นประเภทของ ทุนใช่แล้วค่ะ เป็นประเภทของทุนนะคะ และที่สำคัญเขาบอกว่าที่ดินโรงงานนี้เนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินเนื้อที่ห้าไร่เห็นไหมคะ ขีดเส้นสีเขียวนะคะ ที่ดินเนื้อที่ห้าไร่ก็อยู่ในประเภทของที่ดินนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะขีดเป็นเส้นสีแบ่งไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกข้างล่างนะคะ อ่าแบบฝึกข้อที่หนึ่งเห็นไหมคะเขาถามว่าปัจจัยการผลิตกระเป๋าในโรงงานผลิตกระเป๋าของคุณดินมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ ตามที่ครูได้ขีดเส้นที่เป็นสีสีไว้นะคะอ่ะไหนใครเขียนได้บ้างว่ามีอะไรบ้าง ประเภทที่ดินเนี่ยมีอะไรบ้าง แรงงานในโรงงานของคุณดินเนี่ยมีแรงงานอะไรจำนวนกี่คนนะคะ แล้วมีเงินทุนไม่ใช่เงินทุน มีทุนที่ใช้ในโรงงานเนี่ย อะไรบ้างที่เป็นทุน นะคะ ผู้ประกอบการคือใครอ้าวเดี๋ยวให้เวลานักเรียนลองเขียนนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูทีละข้อนะคะ ที่ดินเมื่อกี้ครูขีดเส้นสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะ เขาบอกว่าที่ดิน โรงงานตั้งอยู่บนที่ดินเนื้อที่ห้าไร่นะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยเนื้อที่ห้าไร่ก็ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรแสดงว่าโรงงานของคุณดินเนี่ยค่อนข้างจะมีเนื้อที่ ที่เยอะนะคะ ต่อไปประเภทแรงงานมีอะไรบ้างแรงงานนะคะ มีพนักงานตัดเย็บใช่ไหมคะยี่สิบห้าคน มีพนักงานขนส่งสินค้าสิบคน เมื่อกี้ครูขีดด้วยเส้นสีฟ้าใช่ไหมคะอ่าต่อไปประเภทของทุนนะคะ ทุนที่ขีดด้วยเส้นสีส้มใช่ไหมคะ มีจักรเย็บผ้า ยี่สิบห้า หลัง มีรถขนสินค้า ห้า คัน เงินทุน สิบ ล้านบาทนะคะ และข้อนี้ผู้ผู้ประกอบการก็คือคุณดินนั่นเองนะคะ เป็นเจ้าของโรงงานผลิตกระเป๋าอ่าเดี๋ยวนักเรียนเปิดไปหน้า สามสิบ นะคะ ใครที่เขียนเสร็จแล้ว อ่าทีนี้หน้าที่ สามสิบ เราจะเริ่มทำข้อที่สองนะคะ นักเรียนสามารถมาดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันในข้อไหน เดี๋ยวลูกค่อยย้อนกลับมาดูแล้วก็กลับไปทำในแบบฝึกให้เสร็จนะคะ ในข้อที่สองเขาบอกว่าจากข้อที่หนึ่งที่นักเรียนเขียนอธิบายว่ามีปัจจัยสินปัจจัยการผลิตอะไรบ้างนะคะ เขาก็ให้นักเรียนเขียนอธิบายเพิ่มเติมว่าแต่ละปัจจัยการผลิตเนี่ยส่งผลต่อโรงงานอย่างไร ซึ่งให้เราเขียนสี่ปัจจัยใช่ไหมคะ มีที่ดิน มีแรงงาน มีทุน แล้วก็ผู้ประกอบการ เมื่อกี้ที่ดินบอกว่าตั้งอยู่ในเนื้อที่ห้าไร่ใช่ไหมคะ ผลที่ส่งสิ่งที่ส่งผลต่อปัจจัยข้อนี้นะคะก็คือว่าที่ดินเนี่ย เมื่ออยู่บนพื้นที่ห้าไร่ซึ่งพื้นที่ห้าไร่ก็ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณดินจะขยายโรงงานใช่ไหมคะก็สามารถขยายเพิ่มเติมออกไปได้โดยที่อาจจะไม่ต้องซื้อเนื้อที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะนั่นคือปัจจัยที่ส่งผลข้อที่หนึ่งข้อที่ดินนะคะ ต่อไปปัจจัยในด้านของแรงงานเมื่อกี้มีแรงงานอยู่ ยี่สิบห้า คนใช่ไหมคะในฝ่าย ตัดเย็บใช่ไหมคะแล้วก็ขนส่งสินค้าสิบคนมีผลยังไงบ้างนะคะ จำนวนแรงงานเนี่ยก็มีผลต่อการผลิตสินค้าเหมือนกันถ้าแรงงานเยอะ จำนวนในการผลิตก็ได้เยอะถ้าแรงงานน้อยจำนวนในการผลิตก็น้อยแต่อย่าลืมว่าถ้าแรงงานเยอะนะคะเราจะต้องเสียค่าจ้างแรงงานก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นนะคะก็อยู่ที่ว่าถ้าสมมุติเรามีเงินทุนเยอะที่สามารถจะจ้างแรงงานได้เยอะเนี่ย เราก็อาจจะเพิ่มจำนวนแรงงานแล้วทำให้ จำนวนสินค้าที่ผลิตได้เนี่ยเยอะขึ้นเวลาเอาไปขายก็ได้ราคาแล้วก็กำไรเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปปัจจัยข้อที่สามข้อทุนนะคะ อ่าเมื่อกี้ทุนที่นักเรียนเขียนไปมีจักรเย็บผ้ามีรถขนสินค้าใช่ไหมคะแล้วก็มีเงินทุนสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือใช่ไหมคะที่ทุ่นแรงเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าถ้าเราใช้กำลังคนอย่างเดียวในการผลิตเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานแต่ถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาน้อยแล้วก็จำนวนผลิตได้เยอะใช่ไหมคะ ผู้ประกอบการมีหน้าที่อะไรในคลิปวิดีโอก็อธิบายไว้ใช่ไหมคะว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่วางแผนว่าผลิตสินค้าอะไรออกมาเพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค นะคะถ้าเราผลิตสินค้าที่ไม่ตรงกับความต้องการ ซื้อของผู้ซื้อเนี่ย ก็จะทำให้คนไม่ซื้อสินค้าของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูตลาดด้วยว่าเราจะขายในกลุ่มคนอายุ เท่าไหร่แล้วผลิตอะไรออกมาในรูปแบบไหนนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจำเป็นต่อการผลิตสินค้าด้วยนะคะอ้าวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะแต่ก่อนจะถึงข้อสุดท้ายครูมีเนื้อหาเพิ่มเติมให้นักเรียนนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งเขียนนักเรียนเห็นในภาพใช่ไหมคะ เป็นภาพกระเป๋าผ้าหนึ่งใบสีขาวๆไม่มีลวดลายอะไรเลยใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเห็นในร้านแก้วตาอ่าราคาใบหนึ่งอาจจะราคาไม่แพงมากใช่ไหมคะ อาจจะประมาณ ยี่สิบเก้า บาท ถ้าเป็นลักษณะนี้ที่ไม่มีลวดลายอะไรเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของโรงงานการผลิตกระเป๋า ผ้าเนี่ย เราขายถ้าเราผลิตแบบนี้เราขายได้แค่ ยี่สิบเก้า บาท เราจะทำยังไงให้ราคาของกระเป๋าเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เราจะเพิ่มเป็นใบละร้อย ถ้าแบบนี้เนี่ยเราไม่เพิ่มอะไรเลย เราขายแบบเดิมแต่เราเพิ่มราคาเป็นใบละร้อยคนจะซื้อไหมคะ คนก็ไม่ซื้อใช่ไหมคะ เพราะว่ารูปแบบของกระเป๋าก็ไม่ได้มีสีสันสวยงามมากนัก เมื่อเทียบกับราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเพิ่มมูลค่าของสินค้า สิ่งที่เราควรคำนึงถึงนะคะ ก็ควรคำนึงถึงอายุ วัยของผู้บริโภคด้วยว่าเราจะทำกระเป๋าใบนี้เนี่ยออกมาขายในคนช่วงวัยไหน นะคะ หรือเราจะใช้วัสดุอะไรในการทำกระเป๋าอ่าเราใช้ผ้าแบบไหน เราใช้ผ้าธรรมดา หรือเราใช้ผ้าหนา หรือเราใช้ผ้าที่มันสามารถกันน้ำได้ อ่าทีนี้นะคะ อะไรอีกที่เราควรคำนึงถึงรูปแบบรูปทรงใช่ไหมคะ ถ้าเราขายกระเป๋าแบบนี้เนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาเนี่ย อ่าความ ความต้องการของผู้บริโภคในการอยากจะซื้อเนี่ย ก็ ไม่เยอะมากใช่ไหมคะ ก็เป็นกระเป๋าธรรมดา ใบก็สี่เหลี่ยม ไม่มีอะไรที่ สะดุดตาให้คนเขาหันมาซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ออกแบบให้มันมีสีสันสวยงาม ออกแบบให้มีรูปแบบที่แปลกตา ไม่เหมือนกับร้านไหนนะคะ ต่อไปอะไรอีกที่เราควรคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยนะคะอ่าสามารถนำไปใช้ได้ เยอะไหมอ่าเป็นผ้ากันน้ำ ถ้าผลิตด้วยผ้าที่กันน้ำเนี่ย เวลาโดนน้ำหรือเรา สะพายกระเป๋าเมื่อเจอฝนเนี่ย มันก็ช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งของที่อยู่ข้างในเปียกน้ำได้ เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะ ใช้ข้อของประโยชน์ใช้สอยเนี่ยมาเป็นข้อพิจารณาในการซื้อสินค้าของเราเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ราคาก็ควรจะอยู่ในราคาที่เหมาะสมนะคะ ดูว่าราคากับต้นทุนการผลิตเนี่ย นะคะ สามารถขายในราคานี้ได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ต้นทุนการผลิตที่น้อย นะคะ ใช้ผ้าธรรมดา สีสันไม่ค่อยสวยงามมากนัก เป็นสีขาวๆ สีดำๆพื้นๆ แล้วก็รูปแบบก็ธรรมดาธรรมดา แต่เราขายในราคาที่แพงนะคะ คนก็ยังไม่ซื้อสินค้าของเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาในหลายๆข้อนะคะ ถ้าหากว่าเราจะเพิ่มราคาให้สูงขึ้น อ่ะ ทีนี้ถ้าเราคำนึงถึง ปัจจัยทั้งห้าข้อที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ลองดูว่าถ้าเราผลิตกระเป๋าออกมาจะอยู่ในลักษณะรูปแบบอะไร เห็นไหมคะ อ่า เป็นกระเป๋าผ้าเหมือนกัน แต่มันแตกต่างจากของเดิมจากที่เป็นสี่เหลี่ยม รูปทรงก็แตกต่างกันเห็นไหมคะ มีใบเล็กๆ เป็นใบที่ถือได้พอเหมาะกระทัดรัด นะคะ ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป หรืออาจจะทำเป็นใบเล็กๆใส่เหรียญนะคะ หูกระเป๋าก็ใช้เป็นเชือก หรือไม่ก็เป็นหูจับนะคะ แล้วรูปทรงก็แปลกตาหลายๆแบบเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้นักเรียนเลือกซื้อเนี่ย นักเรียนจะเลือกซื้อรูปแบบไหนระหว่างแบบเดิมแบบที่หนึ่งนี้กับแบบ ที่สองที่นักเรียนปรับ รูปแบบรูปทรงสีสันให้มันสวยงามแล้วนะคะ อ่าทีนี้เราจะเอาในส่วนตรงนี้นะคะไปเขียนลงในแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายในหน้าสามสิบคือข้อที่สามใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อสุดท้ายเขาให้เราทำอะไร อ่าข้อนี้นะคะ เขาให้เราแสดงความคิดเห็นมีคำถามว่าถ้านักเรียนเป็นคุณดินโอ้นักเรียนเป็นเจ้าของโรงงานผลิตกระเป๋านะคะนักเรียนจะทำอย่างไรให้สินค้าของนักเรียนได้รับความนิยมจากผู้บริโภค นะคะข้อนี้ครูจะไม่มีคำอธิบายให้เพราะมันจะเป็นความคิดของนักเรียนเองนะคะเมื่อกี้ก่อนหน้าที่จะเป็นสไลด์นี้ครูได้อธิบายไว้แล้วว่าการเพิ่มมูลค่าของกระเป๋าหรือการเพิ่ม ความนิยมจากผู้บริโภคเนี่ย เราสามารถทำได้อย่างไรบ้างเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาซื้อสินค้าของเราได้เยอะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ให้นักเรียนเขียนอธิบายนักเรียนอาจจะอธิบายเป็นข้อก็ได้หรืออาจจะอธิบายเป็นความเรียงก็ได้นะคะอย่างเช่นถ้านักเรียนเป็นคุณดินนะคะนักเรียนอาจจะเขียนว่า ผมจะผลิตกระเป๋าในรูป แบบที่แปลกตาใช้สีสันที่สวยงามเพื่อให้เหมาะกับวัยของผู้ใช้สินค้า และเหมาะกับประโยชน์ใช้สอยที่ผู้บริโภคสามารถนำไปใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นอ่าลักษณะนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่แต่ให้นักเรียนเขียนอธิบายเป็นของตัวเองนะคะ อ่าวันนี้นะคะก็จบ ในเนื้อหาเรื่องปัจจัยการผลิตสินค้านะคะใครไม่ทันในแบบฝึกหัดหน้าไหนให้ลูกกลับไปย้อนดูคลิปนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดของนักเรียนให้เสร็จนะคะทั้งสองหน้า ไม่ต้องถ่ายภาพส่งมาให้ครูก็ได้นะคะเดี๋ยวครูจะเรียกแบบฝึกหัดมาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สะดวกในการถ่ายภาพนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะ ผู้ปกครองนำโทรศัพท์ไปทำงานแล้วก็โทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับนักเรียนในขณะที่ครูส่งคลิปให้นักเรียนดูก็ไม่เป็นไรนะคะลูกค่อยนำมาส่งครูที่โรงเรียนก็ได้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย สามารถทำแบบฝึกหัดนะคะครูไม่จำกัดว่าจะต้องส่งภายในวันนี้นะคะให้เวลาทำจนถึงวันอาทิตย์ นะคะจนถึงวันอาทิตย์ทำได้เลยจะทำวันไหนเวลาไหนช่วงไหนที่นักเรียนว่างก็แล้วแต่นะคะเพื่อไม่ให้กระทบกับวิชาอื่นๆนะคะเอาที่นักเรียนว่างแล้วก็สะดวกในการทำนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนักเรียนอาจจะเครียดเกินไปเพราะว่างานหลายๆวิชาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะด้วยสถานการณ์แบบนี้ที่เราไม่สามารถเปิดเรียนแบบปกติได้นะคะเราก็จำเป็นจะต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะก่อนระหว่างที่ว่าเราจะรอให้โรงเรียนเปิดนะคะเพราะฉะนั้นฝากลูกนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้นักเรียนกลับไปย้อนคลิปวิดีโอดูนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหรืออาจจะไปหาความรู้เพิ่มเติมจากใน YouTube หรือใน Google ก็ได้นะคะซึ่งในเนื้อหาปัจจัยการผลิตนะคะในสื่อโซเชียลสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีเยอะพอสมควรนะคะวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ครูจะไม่ให้ใบงานเป็นแผ่นกระดาษที่โรงเรียนแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกของนักเรียนนะคะเพื่อป้องกันการสูญหายด้วยแล้วก็ จะได้ เก็บงานได้ง่ายขึ้นเพราะมันอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะคะแล้วก็มันจะได้ไม่หายนักเรียนก็สามารถไปย้อนกลับไปทำได้ง่ายว่าเป็นอยู่ในหน้าไหนนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะกับนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนขอบคุณผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ